คันเจ้าตาย อ้ายสิไปบวชจูงดอก อยากได้หยังมาเข้าฝันบอก สิอุทิศส่วนกุศลไป ให้ มื้อบุญ100 วัน สิจ้างหมอลำมางานแล้วฟ้อนใส่ ตายแม้คันแค่เขาหลาย อกหักฟ้าวซักตาย อ้ายสิบวชจูง
โอ้ อันนี้ครับประกาศหาพระเอก MV นะครับที่
ใช่
หุ่นดี
หุ่นดี
โกนผมได้ เสียสละผมได้นะครับ ผมบอกเลยนะ ถ้าใครได้เล่น MV เพลงนี้นะ เพลงยังก่อน
บวชจูง
เพลงบวชจูง นี่ฟังเมื่อกี้นั่นแหละ เออ เกิดเลยผมบอกเลย
พระเอกเลยเด้
แมน เออ
สวัสดีครับ
ฮะ
เมื่อกี้ได้ยินว่ารับสมัครพระเอกบ่
ครับ
หุ่นดี
หุ่นดีครับ
โกนหัวได้ โอ้โหย พร้อมเลยครับเนี่ย
เอาไหนครับ
เบิ่งซิกแพคคน
เออ มันมีอยู่บทหนึ่งนะ ที่ขาดนะ
บทยัง บทยัง
บทที่ขาดนะไหม
อ๋อ บทพระนะบ่
เออ โอเค โอเค
โอเค ได้เป็นพระเด้อ
พระก็ได้ ขาดพระเอก
แล้วพระต้องโกนหนวดเด้ เออ โกนหนวดโกนเครานะ โอ้ย
ว้าย ได้เลยเรียนเพี้ยว้าย
เออ เห็นบ่พี่น้อง มาปุ๊บเขาก็รับปั๊บโลด ดูบุคลิกแล้วก็รู้แล้ว ให้ฟันสอง
อันนี้เรื่องจริงนะทุกคนนะ ตามหาพระเอก MV อยู่นะเพจพี่ปอบดำก็ประกาศหาอยู่นะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเพจพี่เดี่ยวเกิบโบก ใครสนใจก็มาได้เหมือนกัน เราจะแคปกันก่อนว่าใครมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับเรา แล้วเราก็ จะพิจารณาอีกทีหนึ่งโอเคเนาะ
ใช่
ครับผม
มา อันนี้เยอะครับ สวัสดีครับ